เห็นไม่ชัดเท่าไหร่แต่ก็ชัดอยู่
ชัดอยู่ใช่ไหมคะ
ชัดเลยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราคนไข้มองกล้องนะคะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเราก็รีวิวนะคะยกหน้านะคะหน้าข้างนี้นะคะจะดูยกกระชับแล้วก็ ไม่บวมไม่ช้ำนะคะหลังจากที่คนไข้นะคะเป็นเคสเขาเรียกว่าเป็นเคสดูแลต่อเนื่องของเราทำตาไป8ปีแล้วนะคะจะเห็นว่าตาสองชั้นของคนไข้ยังดูสวยแล้วก็คมชัดอยู่นะคะเดี๋ยวเรารอสมาชิกเข้ามาชมก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
ค่ะ ได้ค่ะ
อันนี้หน้าข้างที่ทำแล้วนะคะเดี๋ยวเรารอเพื่อนๆเข้ามาแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ค่ะ เหมือนร่องแก้มก็ตื้นขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ตึงขึ้นหมดไม่ว่าจะเป็นร่องแก้มปากยกกรอบหน้าแก้มตรงนี้ที่ห้อยเห็นไหมคะถูกยกขึ้น
อือฮึ
พอดีหน้าคนไข้ หย่อนตรงนี้นิดหนึ่งนะคะแล้วก็มีใต้ตาตกนิดหนึ่งเพราะว่าตาสองชั้นอะไรสวยอยู่แล้วหน้าผากอะไรสวยอยู่แล้วเราแค่ปรับโครงให้ดูละมุนเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่เปลืองเงินด้วย เดี๋ยวเรารอเพื่อนๆมาก่อนมาแล้วนะคะเพื่อนๆเริ่มเข้ามาชมกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะวันนี้หลังจากที่เราทำเสร็จทันทีเห็นไหมคะว่าไม่บวมไม่ช้ำไม่ต้องพักฟื้นนะคะเราปรับแบบละมุนละมุนมันคือยังไงนะคะหลายๆคนเคยทำแล้วโหนกใหญ่ของเราไม่เป็นเห็นไหมคะว่าโหนกแก้มคนไข้ไม่ได้ใหญ่แต่ว่าโหนกเนี่ยจะดูกระชับแล้วก็
ค่ะ อือฮึ
firm ขึ้นเมื่อเทียบกับโหนกข้างนี้ ทีนี้หน้าแก้มกับใต้ตาเห็นไหมคะว่าหน้าข้างนี้จะห้อย นะคะข้างนี้จะยกขึ้น แต่ในเคสนี้เราไม่ได้ทำให้ยกจนดูแปลก เน้นนะคะเน้นตรงคำว่าดูไม่แปลกพูดง่ายๆว่าเรามีรสนิยมในการปรับแต่งใบหน้าแบบเขาเรียกว่าดูเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติตั้งแต่ตาแล้วค่ะธรรมชาติ
ใช่ไหมคะ สวยเป็นธรรมชาติรู้สึกมั่นใจกว่าไหมคะ
ใช่มั่นใจกว่าดีกว่าใครว่าแบบ ทักเลยว่าอันนี้ไปทำมาใช่ไหมแต่บางคนเนี่ยตั้งแต่ทำตามาไม่เคยมีใครทักว่าทำตาจนมาบอก
รู้สึกมีความมั่นใจไหม
ใช่มั่นใจมั่นใจมากค่ะมากเพราะปกติเราก็เป็นคนที่ตา ตี่อยู่ละแล้วพอมาทำก็เลยรู้สึกว่าตาเวลาแต่งหน้าแต่งตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยดู perfect หมดนะคะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะว่าสวยแบบเป็นธรรมชาติเนี่ยจะทำให้คนไข้เนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้นเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยไม่รู้เลยนะคะว่าทำ
ไม่มีใครรู้ค่ะว่าทำตาใช่
ไม่มีใครรู้ใช่ไหมคะ ถ้าไม่บอกก็คือไม่รู้นะคะ และที่สำคัญไม่มีรอยแผลเป็นนะคะไม่มีรอยแผลเป็นเลยนะคะบางคนไปทำตามาอาจจะมีรอยแผลเป็นตาปรือตาปิดไม่สนิท
อืมใช่
ตาแบบปูดๆบวมๆอันนั้นคือ ดูไม่เนียนนะคะแต่ในเคสนี้ของเราเนี่ย8ปีผ่านไปยังดูสวยอยู่เลยเห็นไหมคะ
ใช่ค่ะ เนียนยังเนียนเป็นธรรมชาติ
บอกแล้วว่าเราทำอยู่ด้านนี้มาเกือบจะ20ปีแล้วนะคะคนไข้ของเราก็ครึ่งทางของหมอแล้วนะคะหมอเองก็อายุเยอะแล้วนะคะจะ40แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็มาไกลด้วยกันพอๆคนไข้แล้วนะคะตอนนี้มาไกลทั้งคู่นะคะ ทีนี้เราก็มาดูหน้าข้างที่ยังไม่ทำเห็นไหมคะปัญหาของคนไข้คือจริงๆแล้วเคสนี้ปัญหาไม่ได้เยอะแต่ต้องการให้ดูสวยขึ้น ไม่ใช่ว่าเราจะต้องรอให้มันหย่อนมากๆแล้วค่อยมานะคะ คือมาได้เลยคนไข้ไม่ต้องรอให้หย่อนเยอะ ในเคสนี้มีปัญหาคือแก้มตอบค่ะ แล้วก็กรอบหน้าเนี่ยไม่ชัดนะคะ แล้วก็มีปัญหาพวกร่องลึก แล้วก็หน้าแก้มตก ตาข้างล่างเริ่มตกแหละ แต่ตาข้างบนยังสวยอยู่ เพราะว่าเราทำไว้นะคะ ทีนี้หมอก็ต้องการที่จะปรับให้คนไข้เนี่ยดูสวย แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติ ดูละมุน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคุ้มค่าใช้จ่ายได้นะคะ เห็นไหมคะว่าเราก็ปรับยกเลยค่ะ ได้ตั้งแต่ร่องน้ำหมากตื้น ร่องแก้มตื้นนะคะ แล้วก็แก้มตอบเนี่ยดูเบาลง แก้มห้อยก็ถูกยกขึ้นไปด้วย ใต้ตาก็เต็มขึ้น แก้มก็เต็มขึ้น ดึงเนื้อไปปิดขมับอีก สรุปประหยัดฟิลเลอร์ไปประมาณ6 ซีซีนะคะ 6 ซีซีตีเป็นเงินก็แสนกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
เราไม่ต้องจ่ายเป็นแสนนะคะ เคสนี้เราจ่ายแค่ 20,000 บาทเท่านั้นนะคะ ก็สวยแล้วนะคะ แล้วข้อดีของเราที่เราทำให้ก็คือเป็นปรับถาวรนะคะ มันดียังไงนะคะ ก็คือว่าหลังจากที่เราทำเสร็จนะคะ มันก็จะ setting หน้าแบบนี้ไปเลยนะคะ ไม่เหมือนที่อื่นนะคะ ที่บอกว่ากลับบ้านไปหายใจหย่อนเลย ไม่เป็น บอกเลยของเราไม่เป็นนะคะ ของเราเป็นปรับถาวรก็คือหลังจากนี้ไปอีก 2-3 เดือนหน้าคนไข้ก็จะ setting เข้ารูปขึ้น แล้วก็ดูขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ดีจริงคนไข้ไม่ให้รีวิวแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้มาคนไข้มาเล่าให้ฟังด้วยความภูมิใจนะคะ ว่าตาเนี่ยสวยมาก มีแต่คนชมนะคะ
ใช่อันเนี้ยเป็นแบบรู้สึกแบบภูมิใจมากเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็จะถามว่าไปทำหน้าผากมาหรือเปล่าหน้าผากนี่ไม่ได้ทำจมูกไปทำไหมคือไม่ได้ทำเลยนะคะศัลยกรรมนี้ก็คือมีทำตากับหมอนุ่นเนี่ยค่ะแล้วก็ รู้สึกว่าทำแล้วก็ประทับใจแล้วก็หลายๆคนนี่ก็รู้สึกว่ามันดูเป็นธรรมชาติถ้าไม่บอกเนี่ยไม่มีใครรู้จริงๆนะคะว่าทำตามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดูตากันชัดๆด้วยนะคะ เรารีวิวรวดเดียวเลย เพราะปกติเพื่อนๆทางบ้านล่าสุดคลิปรีวิวล่าสุดของเราเป็นทำเสร็จเลยใน field ผ่าเลยนะคะ อันนี้มาดู 8 ปีหลังจากผ่าตัดเสร็จนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะ อันนี้เป็นผ่าเทคนิคเกาหลีที่หมอบอกนะคะ เพราะว่าเราไปร่ำเรียนมาจากเกาหลีนะคะ ก็บอกแล้วว่าทำด้านนี้มาเกือบ 20 ปีแล้วนะคะ คนไข้หลับตาโชว์เพื่อนๆ เห็นไหมคะ ลืมตานะคะ เห็นไหมคะ ชั้นตาจะเข้ากับหน้า แล้วก็เข้ากับเบ้ากระดูกของตา อันนี้คือเทคนิคนะคะ แล้วก็วิธีการทำเรายกหางตาไว้ให้อยู่แล้ว เห็นไหมคะว่าตาคนไข้ไม่ตกง่ายๆนะคะ ใครที่มีปัญหาอยากมาแก้ชั้นตาก็แก้ได้นะคะ เพราะว่าเราใช้เทคนิคเดียวกับที่ประเทศเกาหลีเลย ตอนนี้คนไข้ไม่ต้องบินไปเกาหลีแล้วนะคะ
ใช่เพราะบินไปไม่ได้ต้องบินมาหาหมอนุ่นนั่นแหละค่ะ
<laughs> มาที่อาทิตาคลินิกแทน
เพราะว่าก่อนมาที่จะมาแบบก็กังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะจะทำอะไรดีเพราะว่าหลายๆคนก็แบบว่า หน้ามันเหมือนเริ่มตามอายุนะคะมันก็ต้องเริ่มย้อยเริ่มหย่อนคล้อยเป็นธรรมชาติของมันไปเรื่อยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ต้องรออย่างที่คุณหมอบอกอะค่ะไม่ต้องรอจนแบบว่าหย่อนยานขนาดนั้นนะคะถ้าตอนนี้คิดว่ารู้สึกว่าเริ่มมันอันนั้นละผู้หญิงเนาะก็ต้องรักสวยรักงามรีบทำเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้พอทำเสร็จคนไข้ก็ปิ๊งเลยนะคะ ในเคสนี้เนี่ยก็เป็นเคสรีวิวสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ได้มีปัญหาเยอะนะคะ ใครที่อยากจะจัดโครงหน้าให้มันเขาเรียกว่าเข้ารูปบ้าง เหมือนเราลงเสาเข็มของบ้านนะคะ พอเราจัดโครงทุกอย่างมันดีปุ๊บมันทำให้เราประหยัดเรื่องอื่นๆไปเยอะ คนไข้ไม่ต้องซื้อฟิลเลอร์เลย ประหยัดค่าฟิลเลอร์ไป6 ซีซีได้ คนไข้จ่ายแค่จัดโครง และจัดโครงของเราเป็นโครงถาวรไม่เหมือนที่อื่น ที่คนไข้บอกว่าเจ็บมาก ไม่เห็นผล หายใจก็ร่วงแล้ว
อืม
ที่นี่ไม่มีนะคะ และที่สำคัญคือเห็นผลทันที 100% ทุกเคส
ใช่ค่ะ
เห็นไหมคะคนไข้
เห็นผลเลยค่ะเพราะว่าดูข้างนี้ตึง สังเกตแค่หางตาก็ได้ค่ะ
ใช่ไหมคะ ตายกเลย
ใช่
อ่ะ ดูตาข้างนี้ค่ะ จะห้อยกว่า อันนี้ตาจะยกเลยนะคะ ให้เพื่อนๆทางบ้านดูนะคะ ดูรีวิวเคสที่พูดง่ายๆว่าปัญหาไม่ต้องเยอะบ้าง เป็นปัญหาแบบน้อยๆ แต่เป็นหลายตำแหน่ง อันนี้คือเป็นปัญหาแบบไม่เยอะนะคะ แต่หลายตำแหน่งก็มีตั้งแต่แก้ม หางตาข้างล่างใต้ตานะคะ
ค่ะ
เป็นอย่างละหน่อย ร่องแก้มบ้าง
อืม
ปากตกนิดนึง ร่องน้ำหมากนิดนึง แก้มหย่อนนิดนึง มีแก้มตอบนิดนึง อันนี้คือเป็นปัญหาแบบอย่างละหน่อย
อืม
แต่ปัญหาอย่างละหน่อย เราอย่าปล่อยทิ้งไว้ พูดง่ายๆว่าอย่านิ่งนอนใจ คนไข้เข้ามาปรับโครงไว้แล้ว เห็นไหมคะว่าทั้งหมดเนี่ยดีขึ้นเลย ดีขึ้นโดยที่คนไข้เนี่ยไม่ต้องฉีดฟิลเลอร์แล้ว เห็นไหมคะ ทุกจุดเนี่ยจะดูละมุนเป็นธรรมชาติขึ้น ร่องลึกที่เคยมีก็จะดูตื้นขึ้น ตื้นขึ้นแบบกำลังสวยนะคะ ก็คือดูไม่โป๊เกินไป
ดูเป็นธรรมชาติอะค่ะใช่ใช่
เพราะ ใช่ไหมคะ ดูเนียนกริบเลยนะคะ เพราะว่าอย่างบางเคสอะค่ะ ฉีดฟิลเลอร์มาตรงร่องแก้ม ฉีดเยอะเกิน ฉีดเยอะเกินแล้วมันเสียยังไง คนไข้บอกไม่ดีหรอ มันจะได้เต็มๆ ฉีดเยอะเกินมีข้อเสียนะคะ มันจะกดริมฝีปาก ทำให้ปากคนไข้เนี่ยดูตกตลอดเวลา แก้ได้นะคะ เข้ามาดึงปรับโครงหน้าได้นะคะ ไม่ต้องฉีดย่อยฟิลเลอร์ออกก็ได้ เราสามารถปรับยกดึงมุมปากได้นะคะ อันนี้คือพูดอธิบายเคสอื่น ไม่ใช่คุณพี่นะคะ คนละเคสนะคะ คนละเคส อันนี้อธิบายให้ฟังอ่ะ
ค่ะ
ทีนี้ใครที่มีปัญหานะคะ ก็แนะนำนะคะ เข้ามาปรับโครงหน้าที่อทิตาคลินิกนะคะ เห็นไหมคะว่าหลังทำเสร็จไม่บวม ไม่ช้ำ ไม่เจ็บ ไม่มีแผล ออกซิ่งได้เลย ทำงานได้เลย ตบแป้งแต่งหน้าได้เลยด้วย เห็นไหมคะ สวยงามทันที ฉีดยาชาไปก็ไม่บวม แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรามีโปรแกรมค่ะ โอนจองเข้ามาปรับรูปหน้านะคะ โอนจอง1,000 เดียว แถมอะไรคะ สเต็มเซลล์
แถมสเต็มเซลล์ค่ะ
ใช่ แถมสเต็มเซลล์นะคะ 10,000 บาทให้ฟรีนะคะ ก็อันนี้เป็นโปรพิเศษนะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆทางบ้าน ใครที่อยากปรับรูปหน้าเนี่ย อย่าลังเลใจนะคะ มาที่นี่ สวยไหม
สวยแน่นอนค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะสวยเป็นธรรมชาติไม่เป็นพลาสติกค่ะต้องมาอทิตาคลินิกเท่านั้นค่ะ
ใช่ไหมคะ ค่ะ ใครที่ต้องการปรับรูปหน้านะคะ ก็เข้ามาปรึกษาได้นะคะ เห็นไหมคะว่าสวยปิ๊งเลยนะคะ แล้วก็คุ้มค่าใช้จ่ายได้ด้วย ของแถมก็แน่นนะคะ
ใช่ค่ะ
ของแถมนี่แน่นมาก
ของแถมนี้ก็ครึ่งหนึ่งของราคาที่จ่ายไปแล้ว
ใช่ คือ
ค่ะ
บอกเลยนะคะว่าเราตั้งใจทำให้คนไข้จริงๆนะคะ แล้วก็เราอยากให้คนไข้ได้สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ตอนนี้เนี่ยเราเน้นนะคะ ก็คือทำให้คนไข้ของเราดูสวยเสร็จแก่ช้า แก่ช้าที่มีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ
ใช่
สเต็มเซลล์เนี่ยมันจะเน้นเข้าไปฟื้นฟูผิวแล้วก็เพิ่มโครงสร้างของคอลลาเจนทำให้ผิวเนี่ยดูอ่อนเยาว์ใบหน้าดูเด็กแล้วก็ดูเนียนพูดง่ายๆว่าดูเนียนคอนเซ็ปต์ของเราคือเน้นเพิ่มการสร้างคอลลาเจนพอเวลาระยะยาวมันจะสวยมากนะคะสวยมากยังไงก็คือหน้าเราเนี่ยจะเป็นคอลลาเจนแบบฟูขึ้นดูไม่โป๊ะไม่ fake นะคะอันนี้ก็บอกเพื่อนๆไว้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะคะว่าใครที่อยากดูหน้าอ่อนเยาว์เนี่ยก็เข้ามาทำได้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะก็เดี๋ยวหมอกับคนไข้เราก็ลาไปแล้วนะคะใครที่อยากเข้ามาปรับรูปหน้าก็แวะเข้ามานะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ